ลูก ๆ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตมันมืดแปด วีไม่เคยพบในหนังสือเล่มไหน ลุงอินใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำงานอย่างซื่อตรง ไม่เคยบ่น ไม่เคยน้อยใจในโชคชะตา แม้จะมีรายได้น้อยนิด ลุงก็สามารถแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้สุนัขจรจัดได้อย่างไม่คิดมาก เมธาวีสงสัยว่า เหตุใดลุงอินจึงมีความสุขได้อย่างแท้จริง ทั้งที่ชีวิตดูไม่มีอะไรเลย ลุงอินจึงสอนเธอด้วยการชี้ให้ดูที่พื้นถนนที่เต็มไปด้วยขยะและใบไม้ ลุงบอกว่า โยมดูสิ ถ้าเราไม่เก็บกวาดขยะ ขยะก็จะกองทับถม ใจคนก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รักษาสิ่งดีๆไว้ มันก็จะถูกความโลภ ความโกรธ ความหลง เข้ามาทับถมจนมืดมัว นั่นคือคำสอนแรกที่ลุงอินมอบให้เมธาวี เกี่ยวกับการรักษาศีล เมธาวีเคยเข้าใจว่า ศีลคือข้อห้ามที่เคร่งครัด ต้องท่องจำ ต้องละเว้น แต่ลุงอินสอนว่า ศีลคือการรักษาใจให้เป็นปกติ รักษาความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น รักษาคำพูดให้เป็นจริง รักษาการกระทำไม่ให้เบียดเบียนใคร ลุงอินได้เล่าถึงวิกฤตในชีวิตของตนเองให้เมธาวีฟัง ในอดีตลุงเคยเป็นคนเจ้าอารมณ์ ติดสุรา จนเกือบจะสูญเสียครอบครัวไป แต่การที่ลุงเริ่มตั้งใจที่จะไม่ทำร้ายใครด้วยกายวาจาใจ นั่นคือการเริ่มต้นรักษาศีลที่ถูกต้อง มันไม่ใช่การไปขอศีลจากพระ แต่เป็นการรับเอาความตั้งใจที่จะทำดีเข้ามาในชีวิต เมธาวีเริ่มมองเห็นว่า การที่เธอไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้ เป็นเพราะเธอขาดสติในการใช้ชีวิต ขาดความซื่อตรงต่อความจริงในใจตัวเอง เอาแต่โทษคนอื่น โทษโชคชะตา ลุงอินมอบสมุดบันทึกเล็กๆ เล่มหนึ่งให้เมธาวี และให้เธอบันทึกทุกการกระทำ ทุกคำพูดและทุกความคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ลูก ๆ ที่รัก แม่ขอฝากให้ลูกเริ่มสังเกตตัวเองตั้งแต่วันนี้ ศีลไม่ได้วัดกันที่ตัวเลข 5 ข้อ แต่วัดกันที่ความจริงใจที่จะไม่เบียดเบียน แม้จะเผลอทำผิดพลาดไปบ้าง จงใช้สติระลึกรู้ และตั้งใจที่จะเริ่มใหม่ในทุกวัน ในตอนต่อไป เมธาวีจะต้องเผชิญหน้ากับอดีตของเธอ ผู้ที่เคยทำให้เธอเจ็บช้ำอย่างแสนสาหัส แต่ธรรมะที่เธอได้จากลุงอิน จะช่วยให้เธอได้เรียนรู้การให้อภัยที่แท้จริง และการทำบุญด้วยการปล่อยวางจะเป็นเช่นไร นั้น จิตตานุปัสสนา เมื่อมีความคิดฟุ้งซ่านเรื่องหนี้สิน เธอก็รู้ว่ากำลังคิด และปล่อยให้ความคิดนั้นผ่านไป ไม่ปรุงแต่งต่อ ธรรมานุปัสสนา เมื่อเห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การปฏิบัติเช่นนี้ทำให้เมธาวีค้นพบว่า ความสงบไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากการอยู่กับปัจจุบันขณะ เธอเริ่มทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น เพราะเธอไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กับความคิดในอดีต หรือความกังวลในอนาคตอีกต่อไป เธอใช้พลังงานทั้งหมดอยู่กับงานที่อยู่ตรงหน้า ลูก ๆ ของแม่คะ แม่ขอให้ลูกลองเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ ธรรมะไม่ได้อยู่ในวัด แต่อยู่ในลมหายใจของลูก การเจริญสติคือการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างรู้ตัว จงทำสิ่งที่ทำอยู่ด้วยสติ ไม่ว่าลูกจะกำลังล้างจาน ขับรถ หรือเข้าประชุม นั่นแหละคือวิปัสสนาที่แท้จริง ในตอนต่อไป เมธาวีจะพบกับบททดสอบที่สำคัญที่สุด เมื่อการเงินของเธอถูกบีบรัดถึงขีดสุด บ้านกำลังจะถูกยึด เธอจะใช้ธรรมะที่ได้เรียนรู้มา เพื่อพลิกวิกฤตนี้ได้อย่างไร และจะค้นพบความจริงเรื่องอนิจจังได้อย่างไร ติดตามต่อในตอนที่ 5 ค่ะ
บททดสอบของอนิจจัง เมื่อทรัพย์สินภายนอกคือมายา วิกฤตที่เมธาวีกลัวที่สุดมาถึงแล้วค่ะ ธนาคารได้ส่งจดหมายแจ้งกำหนดการยึดบ้านอย่างเป็นทางการ ความรู้สึกสูญเสียเข้าโจมตีเธออย่างรุนแรงอีกครั้ง แม้จะเจริญสติมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่การเผชิญหน้ากับการสูญเสียครั้งใหญ่ ก็ทำให้ใจของเธอสั่นคลอน ลุงอินที่รู้เรื่องนี้ไม่ได้พูดคำปลอบโยนใด ๆ ลุงเพียงแต่ชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ข้างวัด ที่เมื่อไม่นานมานี้ถูกพายุพัดจนกิ่งก้านหักโค่นไปเกือบหมด ลุงบอกว่า โยมดูสิ บ้านก็เหมือนกิ่งไม้ มันเป็นสิ่งที่ต้องผุพังไปตามกาลเวลา มันไม่เคยเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย คำพูดนี้ได้สั่นสะเทือนความเข้าใจของเมธาวี เธอเพิ่งตระหนักว่า สิ่งที่ทำให้เธอทุกข์ไม่ใช่การสูญเสียบ้าน แต่คือความยึดมั่นถือมั่นในคำว่า บ้านของฉัน เธอเคยยึดติดว่า บ้านคือความมั่นคง คือเกียรติยศ คือความภาคภูมิใจ ลุงอินสอนเมธาวีเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง รวมถึงร่างกาย ทรัพย์สิน ความรัก และแม้แต่ความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ทุกอย่างล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมธาวีเริ่มฝึกที่จะปล่อยวาง ความคาดหวังว่าเธอจะต้องรักษาบ้านหลังนี้ไว้ให้ได้ เธอ
แต่วันนี้ เธอได้เพื่อนแท้ ที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเธอ การได้ทำงานที่เธอรัก ได้อยู่กับเพื่อนที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา ทำให้เมธาวีค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงคือความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ และการได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การสูญเสียบ้านไม่ได้ทำให้เธอพังทลาย แต่มันกลับเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอได้มาอยู่ในสถานที่ และกับคนที่เหมาะสมกับชีวิตของเธอในปัจจุบัน